สวัสดีเพื่อนด้วยนะผมในคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนเพิ่มยอดวิวของ คลิปวิดีโอ TikTok นะผมทำยังไงก็มาดูกันได้เลยนะ อันดับแรกนะผมเพื่อนคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนะผมที่ผมแปะไว้ให้เพื่อนๆได้เลยนะจะเข้าสู่เว็บไซต์ได้โดยตรงเลยนะ หรือว่าเพื่อนที่ดูผ่านคลิปสั้นคลิปเรียวคลิป short นะผมก็จะเป็น QR code ด้านล่างให้เพื่อนสแกนได้เลยนะ สแกนเข้าสู่เว็บไซต์มาแล้วนะผมเพื่อนๆมากดสมัครใช้งานปุ่มเขียวๆตรงนี้กันได้เลย คลิกเข้ามาแล้วเพื่อนๆกรอกชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านให้เรียบร้อยนะผม ที่สำคัญนะผมติ๊กช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกอย่างนี้นะผมกดสมัครใช้งานไปได้เลย หลังจากสมัครใช้งานเสร็จเรียบร้อยนะผมเพื่อนๆมาลงชื่อเข้าใช้กันได้เลยนะ หรือว่าเพื่อนจะลงชื่อเข้าใช้ผ่าน Google ปุ่มสีแดงตรงนี้ก็ได้นะผมก็กดลงชื่อเข้าใช้ไปได้เลยนะ เข้าสู่หน้าเว็บไซต์นะผมเพื่อนจะอยู่ในส่วนของเมนูคำสั่งซื้อใหม่เมนูซ้ายบนอันแรกนี้เลยนะตรงกลางจอนะจะมีโลโก้หลากหลายโลโก้เพื่อนเลือกเลยนะผมเพื่อนเลือกในส่วนของ TikTok นะผมเลื่อนลงมาเพื่อนเจอหมวดหมู่คลิกเข้าไปนะผมก็มีหลากหลายหมวดหมู่เพื่อนเลือกเลยทีเดียวนะ เพื่อนเลือกในส่วนของเพิ่มยอดวิวตรงนี้นะ บริการนะเลือกบริการเพื่อนสนใจถูกใจกันได้เลยนะผม เอาลิงก์นะผมไป copy ลิงก์คลิปวิดีโอที่เพื่อนอยากจะเพิ่มยอดวิวกันได้เลยนะ เป็นคลิปวิดีโอนี้นะผมตอนนี้200วิวนะผม copy ไปได้เลยนะ แล้วก็วางลิงก์ได้เลยนะ เราใส่จำนวนที่ต้องการนะผมใส่ไปสัก 1,000 วิวแล้วกันนะครับ สั่งซื้อได้เลยนะผม คือหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้นะผมตอนนี้ยอดวิวของเรากำลังเพิ่มเข้ามานะผมก็รอสักพักหนึ่งนะในระหว่างนี้รอนะผมขอแนะนำเมนูต่างๆในเว็บไซต์ให้เพื่อนๆเลยแล้วกันนะครับ ในส่วนของเมนูประวัติการสั่งซื้อนะผมจะบอกออเดอร์ต่างๆที่เราเคยสั่งซื้อไปนะผมที่กระพริบอยู่อย่างนี้เราเป็นออเดอร์ใหม่ล่าสุดของเรานะครับซ้ายบนนะผมเป็นเลขรหัสออเดอร์นะครับด้านล่างตรงนี้เราเป็นสถานะนะผมก็รอดำเนินการนะครับถ้าเสร็จเรียบร้อยนะผมจะขึ้นสีเขียวว่าเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ ในส่วนของเมนูเติมเงินนะผมจะมี3ช่องทางการเติมให้เพื่อนๆเลยทีเดียวนะไม่ว่าจะเป็นสแกน QR Code True Money Wallet Cryptocurrency นะครับเดี๋ยวยกตัวอย่างให้เพื่อนดูเป็นสแกน QR Code แล้วกันนะเราใส่ยอดจำนวนเงินที่ต้องการเติมนะผมแล้วก็กดเติมเงินได้เลยขึ้น QR Code อย่างนี้นะผมเข้าแอปธนาคารที่มือถือนะผมแล้วก็สแกนจ่ายได้เลยนะสแกนจ่ายเสร็จเรียบร้อยนะยอดเงินของเพื่อนนะจะขึ้นด้านขวาบนตรงนี้เลยนะ อันในส่วนของเมนูติดต่อแอดมินนะผมหากเพื่อนมีปัญหาอะไรต่างๆนะผมมาที่เมนูนี้ได้เลยนะเราสามารถติดต่อแอดมินผ่านเว็บไซต์ตรงนี้เลยก็ได้นะผมก็กรอกรายละเอียดไปแล้วก็กดส่งตัวไปได้เลยหรือว่าเพื่อนจะแอดไลน์ตรงนี้ก็ได้นะผมขวาบนก็ได้นะปุ่มไอคอนไลน์คลิกเข้าไปก็จะเป็น QR code ให้เพื่อนสแกนแอดไลน์ได้เลยแอดมินก็พร้อมตอบเพื่อน24 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะ ในส่วนของเมนูแนะนำเพื่อนนะผม เพื่อนๆสามารถ copy ลิงก์ตรงนี้นะผมไปแชร์ให้คนอื่นๆได้เลยนะผมก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนะผมที่ 5% กันเลยทีเดียวนะผมก็ถือว่าเป็นรายได้เสริมให้กับเราอีกช่องทางหนึ่งเลยทีเดียวนะ ซีรีส์หนังจีนนะผมหากเพื่อนๆใช้จ่ายเว็บไซต์ครบ500 บาทนะผม ก็สามารถปลดล็อกเมนูซีรีส์หนังจีนกันได้เลยฟรีๆนะผมก็มากถึง 400 เรื่องกันเลยทีเดียวนะก็ดีมากๆเลยนะเพิ่มยอดไลค์ยอดแชร์แล้วก็สามารถปลดล็อกดูซีรีส์กันได้อีกนะ ตอนนี้ผมคิดว่ายอดคนดูเราน่าจะเพิ่มขึ้นมาแล้วนะผมเดี๋ยวต้องเช็คดูนะ ตอนนี้ยัง 200 นะผมต้องลองกด refresh สักหนึ่งทีนะ เรียบร้อยนะผมเป็น 1,900 เลยทีเดียวนะผมเหมือนเขาจะแถมมาให้กับเราแบบเยอะมากๆเลยนะผมเราสั่งไปแค่200 1,000 วิวนะผม ก็จาก 200 ก็เป็น 1,900 เลยนะผมก็ถือว่าแบบเขาแถมมาให้กับเราเยอะมากๆเลยนะผมยอดวิวก็เพิ่มขึ้นมาแบบพุ่งพรวดเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนสุดท้ายนะผมเดี๋ยวขอฝากเว็บไซต์ KM-SOCIAL ให้เพื่อนๆด้วยนะผมเว็บไซต์ที่สามารถเพิ่มยอดไลค์ยอดแชร์ยอดผู้ติดตามอะไรต่างๆให้เพื่อนๆนะผมไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Facebook YouTube TikTok Instagram หรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆนะผมที่ผม ไม่ได้เอ่ยมานะครับ เพื่อนสามารถคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนะผมเพื่อมาใช้งานเว็บไซต์กันได้เลยก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ